คะ อะ
สวัสดีค่ะ แป้งเรืองรินทองอ่อนนะคะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบสาม นะคะ อำเภอเสาไห้ค่ะ
ทำไมถึงได้ตัดสินใจจะมาลงประกวดเวทีมิสแกรนด์คะ
เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองมี ทรี บี นะคะ ก็คือ
เออ
Body Brain แล้วก็ Beauty ตามบริบทของแกรนด์รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่หยุดพัฒนาและมุ่งมั่น เพราะฉะนั้นก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะลงไม่ได้อะค่ะ
อืม อืม แล้วทำไมเราถึงเลือกที่ตั้งใจจะมาลงเป็นของไอ้นี่เวทีสระบุรี
มิส สระบุรีนะคะ เพราะว่าได้ค่ะ
อา
พี ดี ปีนี้คือเปลี่ยน พี ดี ใหม่ ซึ่งปังกว่าเก่าเลิศ แล้วก็คือแบบอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ
อืม
ในภายในงานก็คือแบบว่าอลังการเวอร์วังปีนี้ต้องมาแน่ๆค่ะ แล้วก็เราไม่ได้มองเห็นแค่ว่าเป็นมิสแกรนด์นี้เราจะไปเอามงทองมาด้วยค่ะ
อืม อืม ความพร้อมของเราเอง ณ ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ อะไรยังไงบ้างคะ?
ต้องขอบอกว่าเกินร้อยค่ะ เพราะว่ามีใจเต็มร้อยที่จะประกวดมิสแกรนด์ปีนี้
อืม อืม
มั่นใจจริงๆถึงมาลงค่ะ
แล้วในส่วนเรื่องอื่น ๆ ล่ะ เพราะเอาจริง ๆ จากปีที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้เลยว่า นางงามเองเนี่ยก็จะต้องมีในเรื่องของฐานแฟนคลับ หรือมีคนที่รู้จัก อันเนี้ยเรามีการเตรียมพร้อมกับตัวพี่เลี้ยงหรือตัวเราเองยังไงบ้าง?
ค่ะ ค่ะ เราก็ก่อนอื่นก็ต้องเป็นการอ่าดูแลตัวเองก่อนนะคะ ก็คือดูแลตัวเองให้พร้อมที่จะลงมิสแกรนด์ พอเราพร้อมเนี่ย
อืม
แล้วเราฉายเฉิดฉายไปให้คนอื่นเห็นอย่างเงี้ยค่ะทำไมเขาจะไม่มองล่ะคะ
อืม
เราก็เอาความเป็นตัวของเราเองเข้าไปสู้ค่ะ เดี๋ยวก็มีคนรักนะคะ
อืม
ฝากตัวด้วยยังไงก็ <chuckles>
ค่ะถ้างั้นอยากให้ช่วยฝากช่องทางการติดตามสำหรับแฟน ๆ นางงามสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะก็ฝากเป็นอ่า ไอ จี นะคะ พี เอ เอ็น จี underscore H E R E ค่ะ ก็ฝากแม่ๆเอ็นดูด้วยนะคะ เวทีนี้เป็นการประกวดเวทีแรกและก็ครั้งแรกที่หนูมาประกวดค่ะ
อืม
แต่ก็พร้อมเต็มที่แน่นอนค่ะ
โอเค